The Star Update แนะนำผลงานใหม่จากเหล่าเดอะสตาร์ แก้มเดอะสตาร์และกันเดอะสตาร์ สองนักร้องคุณภาพที่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนศิลปินไทย ขึ้นคอนเสิร์ตมิตรภาพจีนไทยปี 2011 ณ ประเทศจีน เมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา นอกจากจะเป็น2เดอะสตาร์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แก้มและกันยังโชว์ความสามารถได้อย่างประทับใจ และสมศักดิ์ศรีที่สุด
แล้วก็มาถึงการเรียนการแสดงกันบ้าง การเรียนครั้งนี้จะสนุกสนานแค่ไหน เราไปชมกันครับ
ทุกครั้งที่เรียน acting เนี่ยผมได้ แนวคิดมาเยอะเลยครับ เพราะว่า ครูเต้ยเขาสอนแบบ วิธีการเขาสอนแบบเชิงเปรียบเทียบครับ จากแบบฝึกหัด exercise ที่ได้ทำไปครับ ก็มาเปรียบเทียบกับการร้องว่า มันเอาไปใช้ได้บนเวทียังไง เราจะสื่อความหมายอะไรไปยังไงอะไรเงี้ยครับ การเปรียบเทียบ
สองคนน่ะลุกหน่อยแล้ว สองคน ไป ภาษาตัวเลขไป
9673
32479
49 72 77
42 57
456
57 56
879
13 14 56
146
อ่ะหยุด แอปเปิ้ลมีความหมายอะไรหรือเปล่า หรือว่าสักแต่ตัวเลขแล้วโยนไป
ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ
เปิ้ลไม่ได้คิดอะไรเลยครับ หรือเปล่าหรือว่าสักแต่ตัวเลขแล้วโยนไป
ไม่ได้คิดอะไร
เห็นไหมอ่ะ คุณอยู่ตรงนั้น คุณจะคิดอะไรหรือคุณไม่คิดอะไรคนเห็นนะ คุณวิตกคุณกังวลคุณดีใจคุณเสียใจคนเห็นนะ
53 40 49 86 77 88 1 5 9 9 8 6 12 14 14 12 13 17 18 19 20 22 25 50
โอเค สนุกเนาะ ตบเลย อยู่ตรงนั้นยังไม่ได้บอกให้กลับมา ยังไม่ได้บอกให้กลับมา มันมีเรื่องราวแล้ว ไม่ต้องพึ่งภาษาเลย เมื่อกี้ไม่ได้พึ่งภาษาเลย
อ๋อให้ เอื้อนนะคะ แล้วก็ส่งเหมือนกับว่าความหมายอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านทางการเอื้อน สนุกดีค่ะ มันเหมือนกับว่าเราคุยกันเลยอย่างเงี้ย
Yeah, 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 yeah. ปาริดาปา Yeah, you.
Hey.
เข้าใจครับเข้าใจก็ทำได้ครับบางครั้งก็สมาธิหลุดบ้าง
เหมือนกับครูเต้ยบอกว่าให้เอาสิ่งที่อยู่ข้างในอ่ะใช้ออกมาเยอะๆ มันแค่รู้สึกแล้วพูดคำอื่นมันก็แปลว่าคิดถึงได้มันก็จะรู้สึกมากกว่าด้วยซ้ำ
ให้ครั้งเดียวคิดถึงใคร อยากบอกเขาว่าอะไรบอกด้วยน้ำเสียงตรงนี้
แล้วก็เลยจินตนาการตัวเองอยู่บนเวที ตอนที่ร้องจบแล้ว แล้วก็ยืนเรียงกัน8คน แล้วจากนั้น ก็เหมือนกับว่าพ่อแม่ เพื่อนๆแฟนคลับนี้ก็สามารถตะโกนเรียกชื่อเราได้อะไรเงี้ยเอาของมาให้ ก็เลยใช้ความรู้สึกตรงนั้นนะคะ แล้วก็เอื้อนออกมา แล้วก็พอเอื้อนออกมาเสร็จมันก็เหมือนกับว่าอุ้ยจะร้องไห้แล้วก็เลยแบบหยุดนี่
ตอนช่วงแรกค่ะแบบ feel แบบยังไม่ค่อยมาค่ะยังไม่ค่อยเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็แบบส่งอารมณ์ไม่ค่อยถึงแต่พอครูเต้ยให้คิดถึงใครก็ได้อะไรเงี้ยก็คิดถึงแม่เงี้ยแล้วพอให้ทำเป็นเพลงเงี้ยค่ะก็แบบพลังมาเลยค่ะครูเต้ยบอกยังตกใจเลย ตอนนั้นมันก็ไม่รู้ว่าทำเป็นเสียงอะไรค่ะแต่ว่าหัวใจมันเต้นแรงค่ะพอเสร็จแล้วมันแบบวูบแบบหัวใจเต้นแรงเลยค่ะ
ให้ทำเพลงแต่ว่าให้บอกว่าคิดถึงพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ทำแต่พอทำแล้วมัน <laughs> ขนลุกอะค่ะ คือแบบมันวูบหมดเลยแบบเหมือนแบบมันส่งได้จริงๆอะค่ะแล้วครูเต้ยก็เลยบอกว่าให้เอามาใช้ในเพลง
นะ
พอร้องเสร็จแล้วมันวูบหมดเลยอะ
ทำไมถึงวูบอ่ะ
เหมือนส่งไปจริงๆอะค่ะ
มันส่งมาจริงๆวูบเลยใช่ไหม นั่นแหละครับแอปเปิลรู้ตัวแล้วเปล่าว่ามีพลังมากขึ้นเมื่อกี้
นะคะ
รู้ป่ะเห็นป่ะ
ก็แบบรู้สึกแบบอยากรู้ว่าตอนนี้แม่ทำอะไรอยู่เป็นยังไงบ้างอยากเจอแม่
เห็นไหมว่ามันเป็นพลังจริงๆ ใช่ไหมครับแล้วเห็นได้ชัดเลยว่าเฮ้ยไม่ทำไมมันไม่เหมือนกับตอนที่ร้องธรรมดาธรรมดาเลยวะ มันเพราะอะไรทำไมมันเพราะอะไร
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงกับการแข่งขันในโจทย์เพลงดังย้อนยุค ซึ่งจะถ่ายทอดสดในวันพรุ่งนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ ผลงานของพวกเขาจะออกมาน่าประทับใจแค่ไหน ได้รู้กันแน่นอน วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ